ถ้าชอบ The Virgin Suicides อยากให้ลองดู Sound of Falling คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของ The Virgin Suicides การถือกำเนิดขึ้นของ The Virgin Suicides ไม่เพียงแต่เป็นการประกาศการมาถึงของผู้กำกับหญิงคนสำคัญอย่าง Sofia Coppola เท่านั้น แต่ยังเป็นการสถาปนาสุนทรียศาสตร์แห่งความเศร้าสร้อย ที่จะส่งอิทธิพลต่อวงการภาพยนตร์อิสระในอีกหลายทศวรรษต่อมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ดัดแปลงจากนวนิยายของเจฟฟรีย์ ยูจิไนส์ได้สำรวจสภาวะการถูกกักขังของวัยแรกสาว ผ่านโศกนาฏกรรมของ 5 พี่น้องตระกูลลิสบอน ในย่านชานเมืองมิชิแกน ยุค 70 การกักขังในกรงพาสเทล สุนทรียศาสตร์ของบ้าน โลกของพี่น้องลิสบอนถูกจำกัดขอบเขตทางกายภาพและจิตวิญญาณไว้ในบ้าน ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรงทองที่เคลือบด้วยสีพาสเทล คอปโปล่าใช้มิสอองแซงอย่างมีนัยสำคัญ บ้านของตระกูลลิสบอนที่ภายนอกดูสมบูรณ์แบบตามอุดมคติของความฝันแบบอเมริกัน กลับกลายเป็นสถานที่คุมขังภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดของแม่ผู้เคร่งศาสนา งานด้านภาพที่กำกับภาพโดยเอ็ดเวิร์ด แล็กแมน จงใจใช้แสงที่นุ่มนวล ฟุ้งฝัน และโทนสีที่ซีดจาง ราวกับภาพถ่ายโพลารอยด์ที่กำลังเลือนหายไปตามกาลเวลา สุนทรียศาสตร์นี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อสตาร์พวกเธอไว้ในสภาพของความเป็นวัตถุที่สวยงามแต่ไร้ชีวิตชีวา มันคือการสะท้อนสภาวะอับเฉาที่ซึ่งเวลาหยุดนิ่ง และอนาคตถูกแช่แข็ง ห้องนอนของพวกเธอที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของความเป็นหญิง อย่างเครื่องสำอาง เครื่องแต่งกาย รูปแบบการตกแต่งห้อง จึงกลายเป็นอนุสรณ์สถานมากกว่าจะเป็นพื้นที่ของชีวิต สายตาถวิลหาการประกอบสร้างผ่าน male gaze ที่พร่ามัว ประเด็นสำคัญที่สุดในเชิงทฤษฎีภาพยนตร์ของ The Virgin Suicides คือการเลือกใช้เสียงบรรยาย หรือ voice over ของกลุ่มเด็กหนุ่มเพื่อนบ้าน ที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดผ่านสายตาของพวกเขา นี่คือการพลิกใช้ทฤษฎีสายตาผู้ชาย หรือ Male Gaze ของลอร่า มาวีอย่างน่าสนใจ มันไม่ใช่สายตาที่ก้าวร้าว หรือมุ่งหวังการครอบครองทางเพศโดยตรง แต่เป็นสายตาที่โหยหาอดีตที่ทำได้เพียงเฝ้ามองจากระยะไกล พวกเขาพยายามประกอบสร้างตัวตนของ 5 สาวพี่น้องลิสบอน ขึ้นมาจากเศษเสี้ยวของหลักฐาน อย่างไดอารี่ ภาพถ่าย วัตถุที่ระลึก ซึ่งกระบวนการนี้เองที่เป็นการลบตัวตนและเสียงที่แท้จริงของพวกเธอออกไป พี่น้องลิสบอนจึงดำรงอยู่ในฐานะภาพมายาในความทรงจำของเด็กหนุ่มเหล่านั้น พวกเธอคือความลึกลับที่ไม่อาจไขกระจ่าง และการฆ่าตัวตายของพวกเธอก็กลายเป็นตำนานที่ถูกโรแมนติไซส์ ความเจ็บปวดที่แท้จริงของพวกเธอจึงไม่เคยถูกรับรู้ แต่ถูกแปรเปลี่ยนเป็นบทกวีที่สวยงามแต่ว่างเปล่า เสียงเพรียกจากอดีต Sound of Falling กับบาดแผลที่ฝังลึกในประวัติศาสตร์ 26 ปีต่อมา Sound of Falling ผลงานชิ้นที่ 2 ของผู้กำกับชาวเยอรมัน มาชา ชีลินสกี้ ที่คว้ารางวัล Jury Prize จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุด ได้นำเสนอเสียงที่ขาดหายไปใน The Virgin Suicides หากคอปโปล่ากระซิบผ่านฟิลเตอร์แห่งความฝัน ชีลินสกี้ก็ตะโกนผ่านความดิบเถื่อนของประวัติศาสตร์ บ้านในฐานะพยาน ประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับ Sound of Falling ใช้โครงสร้างการเล่าเรื่องที่ท้าทายและซับซ้อน โดยเล่าเรื่องของเด็กสาว 4 คน อัลมา เอริกา แองเจลิกา เลนกา ใน 4 ยุคสมัย 1910 1940 1980 และปัจจุบันที่อาศัยอยู่ในฟาร์มหลังเดียวกันในเยอรมนี บ้านใน Sound of Falling ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือตัวละครหลัก มันคือพยานและผู้เก็บงำบาดแผลของผู้หญิงที่ถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชีลินสกี้ใช้แนวคิดเรื่องพหุบท หรือการเขียนทับซ้อนบนแผ่นหนังเก่า กล่าวคือบ้านหลังนี้คือพื้นที่ที่ประวัติศาสตร์ของความรุนแรงถูกเขียนทับลงไปในทุกยุคสมัย โดยที่ชั้นล่างสุดซึ่งคือบาดแผลในอดีตไม่เคยถูกลบเลือน แต่ยังคงแสดงตัวผ่านรอยแตกบนผนัง เสียงลั่นของพื้นไม้ หรือบรรยากาศที่อึดอัด สุนทรียศาสตร์แห่งความหลอน สิ่งที่ Sound of Falling ทำอย่างโดดเด่นและแตกต่างจาก The Virgin Suicides คือการขยับจากการเน้นภาพไปสู่การเน้นประสาทสัมผัส โดยเฉพาะเสียง ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิจารณ์และนักวิชาการเรียกว่าภาพยนตร์สัมผัสที่มุ่งให้ผู้ชมรู้สึกมากกว่าเห็น บรรดาบทวิจารณ์จากเทศกาลภาพยนตร์เน้นย้ำถึงการออกแบบเสียงที่หลอนลวง ชื่อเรื่อง Sound of Falling หรือเสียงแห่งการร่วงหล่น ไม่ได้หมายถึงแค่การร่วงหล่นทางกายภาพ แต่คือเสียงของประวัติศาสตร์ที่ตกค้าง เสียงของความลับที่ถูกฝังกลบ เสียงกรีดร้องที่ไร้เสียง ชิลินสกี้ใช้เสียงสถิต เสียงขีดข่วน และเสียงธรรมชาติที่บิดเบือน เพื่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างยุคสมัย สร้างความรู้สึกว่าวิญญาณของเด็กสาวในอดีต เช่นอัลมาในปี 1910 กำลังสิงสถิตและส่งอิทธิพลโดยตรงต่อเด็กสาวในปัจจุบัน มันคือการยืนยันว่าอดีตไม่ได้ตายไปจากปัจจุบัน บาดแผลที่สืบทอดจากปิตาธิปไตยสู่ประวัติศาสตร์ชาติ การกดทับใน Sound of Falling นั้นยิ่งใหญ่และเป็นระบบกว่าใน The Virgin Suicides มันไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่เข้มงวด แต่คือประวัติศาสตร์ของเยอรมนีที่ฝังรากลึกอย่างสงครามโลก การแบ่งแยกประเทศ การรวมชาติ และคือประเพณีปิตาธิปไตยในชนบทที่ส่งต่อความรุนแรง อย่างการล่วงละเมิดทางเพศ การใช้แรงงาน การควบคุมร่างกาย จากรุ่นสู่รุ่น มันคือการตั้งคำถามเชิงโครงสร้างว่า ความเป็นหญิงถูกบดขยี้ภายใต้ประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยผู้ชายได้อย่างไร กรณีศึกษาเปรียบเทียบจาก The Virgin Suicides สู่ Sound of Falling การวางภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องเคียงข้างกัน เผยให้เห็นวิวัฒนาการในการเล่าเรื่องความเจ็บปวดของผู้หญิงในโลกภาพยนตร์ การเล่าเรื่องความทรงจำและการหลอกหลอน The Virgin Suicides คือหนังที่ว่าด้วยความทรงจำและความล้มเหลวของมัน โครงสร้างเรื่องที่แตกสลายเกิดจากความไม่รู้ของเหล่าเด็กหนุ่มที่เป็นผู้เล่า พวกเขามองจากภายนอกและไม่สามารถเข้าถึงความจริงภายในของพี่น้องลิสบอนได้เลย ส่วน Sound of Falling คือหนังที่ว่าด้วยการหลอกหลอน และความทรงจำที่ฝังอยู่ในร่างกาย โครงสร้างเรื่องที่ทับซ้อน และการเล่าเรื่องที่ไม่เป็นเส้นตรง ซึ่งอดีตกับปัจจุบันเรากับดำรงอยู่พร้อมกัน เราไม่ได้มองเด็กสาว แต่เราเป็นพวกเธอ เราร่วมสัมผัสประสบการณ์ความเจ็บปวดจากภายใน วัตถุแห่งความปรารถนา และสถานที่แห่งบาดแผล ใน The Virgin Suicides ร่างกายของพี่น้องลิสบอน คือวัตถุแห่งความปรารถนาที่ถูกมอง แม้แต่การฆ่าตัวตายของพวกเธอก็ถูกจัดวางอย่างสวยงาม มันเหมือนราวกับเป็นข้อความที่สวยงาม แต่ไม่อาจอ่านออก ใน Sound of Falling ร่างกายของเด็กสาวทั้ง 4 คือสถานที่แห่งบาดแผล มันคือเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ความรุนแรงถูกจารึกไว้ ชีลินสกี้ตั้งใจจะไม่ประนีประนอมในการแสดงความรุนแรง ไม่มีการทำให้มันสวยงามจนเกินไป ร่างกายคือเครื่องรับและส่งต่อความเจ็บปวดข้ามรุ่น พื้นที่ คุกชานเมือง และคุกประวัติศาสตร์ The Virgin Suicides วิพากษ์พื้นที่ชานเมืองที่ดูเหมือนสวรรค์ แต่เป็นคุกทางสังคมและศาสนาที่ปิดกั้นการเติบโตของปัจเจก ด้าน Sound of Falling วิพากษ์พื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่ฟาร์มกลายเป็นคุกที่สืบทอดทางสายเลือด มันคือการแสดงให้เห็นว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย แต่เป็นจุดที่ความรุนแรงของชาติ และความรุนแรงในครอบครัวมาบรรจบกัน ท้ายที่สุดแล้ว The Virgin Suicides ของ Sofia Coppola จบลงด้วยคำถามที่ค้างคา มันคือเสียงกระซิบที่โศกเศร้า จากห้องนอนที่ถูกปิดตาย ชวนให้ผู้ชมตั้งคำถามถึงความหมายของความเศร้าที่สวยงามนั้น มันคือการวินิจฉัยปัญหาว่าด้วยการที่สังคมและสายตาของผู้ชาย ลบเลือนตัวตนภายในของผู้หญิง และห่อหุ้มพวกเธอไว้ในฐานะโศกนาฏกรรมที่สวยงาม ในขณะที่ 26 ปีต่อมา Sound of Falling ของมาชาชีลินสกี้เสมือนเป็นการตอบรับเสียงกระซิบนั้นด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังสะท้อนข้ามศตวรรษ มันคือการทลายห้องนอนที่ปิดตายนั้น และขุดลึกลงไปใต้พื้นดิน เพื่อค้นหารากของความเจ็บปวด ชีลินสกี้ไม่ได้romanticize ความเจ็บปวด แต่ขุดรากถอนโคนมันออกมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าโศกนาฏกรรมของพี่น้องลิสบอนไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นในชานเมืองยุค 70 แต่เป็นเพียงอาการปลายทางของโรคทางประวัติศาสตร์ แห่งการกดขี่ทางเพศที่ฝังลึกและยาวนานสำหรับ Sound of Falling หลังจากที่เคยเปิดตัวฉายในบ้านเราเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว ในเทศกาล Bangkok International Film Festival เดี๋ยวหนังก็จะมีเข้าฉายในรอบปกติ ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ครับ
Jetzt.